สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ตั้งใจฝึกงานด้วยนะ
อนาคตของชาติเลยนะ
จริง
ชุดมันตีเปล่าเลยทองสะบัด
ไม่ก็ชุดที่ขวัญซื้อให้นี่แหละ มินเนี่ยนปลอมๆเนี่ย
<laughs>
ๆแล้วไม่ใช่อะไรนะตรงตาอยู่ตรงพอดีแล้วตาดูโปนอ่ะ
ก็มันเป็นตามินเนี่ยนอะมินเนี่ยนมันก็ตาแบบนี้อะ
ดูดิตามิเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> คิวเลวอะ
เดี๋ยวก่อน
กำลังจะนอนหายง่วงเลยจ้าพี่บุ๋มแจก mini heart สองดวงให้ผมหน่อยครับ
พอพิมพ์มาสามรอบแล้วคนเนี้ย แจกให้เขาหน่อยเถอะ
พอใจไหมจ๊ะเนาะ
แฮกก็ก็แย่อยู่นะ ชุดมินเนี่ยนทรงชุดนอนคุณยายอะ
ก็ขวัญเลยค่ะ
มันใส่สบายเข้าใจปะ มันใส่สบายเข้าใจบ้างไหม
น้องหมามีบ้านยังคะ
ตัวสีดำยังไม่มีค่ะ ตัวสีดำกำลังหาบ้านอยู่นะคะ ใครสนใจ
เอามา
จัดได้
ห้าหมื่นเก้า ลดลงไปเรื่อย
อุ้ย
ๆครีมตัวนั้นให้ผิวจ้า
แหมพอมาไลก็บ่นว่าดูเหงาเนาะเยนี่นี่ เยแฟนคลับพี่พีเคเคเนี่ย
พี่พีทหลับไงคะ
ครีมเติมน้ำให้ผิวกำลังจีนอนกบอเด้ง ไอเราก็วาวุ่นนอนไม่ได้ซะแล้ว เขาบอกคิวอ่ะ ดูเหงา
คิวแกไปร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะใส่พี่พีทเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วโดนด่าปะ
ไอคิวจำได้ทุกคน อ๋อคิวมันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ฉันน่ะร้องแค่เพลงคนจนและมีสิทธิ์ไหมคะคนจนและมีสิทธิ์อยู่อย่างเงี้ยแล้วตอนนั่งกินข้าวเราถามว่าอันนี้มันเพลงอะไรเหรอแล้วยายบุ๋มก็บอกว่าคิวร้องเต็มๆให้พี่พีทฟังสิ
แล้วพี่
คือฉัน <laughs> คือฉันก็เกรงใจฉันก็ร้องแค่คนจนและมีสิทธิ์ไหมคะคนจนเขาก็นางก็ถามว่านี่มันคือเพลงอะไรเหรอ
แล้วคิวลองเต็มๆให้พี่พีทฟังปะ แล้วแล้วพี่พีทว่าไง
เต็มๆพี่พีทว่าไงนะพี่บุ๋ม
แย่มาก
แย่มากมันแย่มากคือฟังเพลงแบบนี้เหรอหนูบอกว่าอันนี้คือแต่งเองหรือว่าอะไรเขาดังมากใน
<laughs>
TikTok นะพี่พีท
อันนี้คือแต่งเอง
อันนี้คือแต่งเองเหรอหนูบอก
แย่มาก
เขาหลอกเออมันแย่มากเขาอันนี้คือแต่ง ผมบอกว่า
<laughs>
เขาร้องให้ว่า TikTok เขาร้องกันอย่างนี้เลยเหรอทำไมคนไทยฟังเพลงแบบนี้ อืมคนไทยคนแรก
ใครคนแรกค่ะ
ถามว่าทำไมคนไทยฟังเพลงแบบนี้หนูบอกว่าเขาร้องบน TikTok หนูไม่ได้เป็นคนร้องหนูไม่ได้เป็นคนคิดเอง
เฮ้ยนี่ไง เมื่อคืนที่มีคนถามหนูเรื่องคอลลาเจนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออันนี้แหละที่พี่สูตรที่พี่บุ๋มกินสองเม็ดเช้า อย่างละสองเม็ดเช้าอย่างละสองเม็ดเย็น เอ้ย สองเม็ดอย่างละสองเม็ดเช้าอย่างละสองเม็ดก่อนนอนคืออันนี้แหละ ที่คนถามหนูเรื่องคอลลาเจน แล้วหนูก็จำชื่อเขาไม่ได้สักที
ไม่ ช่วงนี้ฉันเร่งผิวตัวเองมากฉันกินสามเช้าสามเย็น
โอเค
แล้วเนี่ย หมดหมด
อ๋อเพลงนี้เป็นไวรัลในแอปอดีตนกฟ้าเอาหรอ แล้วฉันร้องอยู่บอกว่ามันแย่มาก
แล้วแก แกได้ฟัง ฟังเวอร์ชันพี่เพชรลองป่ะที่ใน story ทีมอะ ตลกมาก
อ๋อนี่คุณต้องมีสิทธิ์ไหมคะ
แล้วพอพอคิดได้ไงว่าคิวแต่งภาพลักษณ์พี่คิวคือ
แย่ สภาพ
คือมันร้องแบบนี้หรอหรือว่าแต่งเองนะ หรือมันร้องแบบนี้ค่ะ เขาร้องกันให้ว่า TikTok แล้วไปโทษคนไทยอีกนะคนไทยฟังเพลงแบบนี้หรอ
พี่เพชรควรเป็นดาว TikTok ไม่แล้ววันเนี้ยที่คิวลงคลิปอะแล้วแล้วคิวให้พี่จุ่มร้องท่อนนั้นนะ
พอพี่บุ๋มไม่ยอมร้อง แล้วพี่บุ๋มงับปากทันด้วยนะ
คอลลาเจนกับวิตซีของแอนนาคอลลี่ค่ะ
ในตะกร้าหนูมีนะคะกดได้ค่ะ
กดเข้าไปหน้าโปรไฟล์พี่บุ๋มเลย มันจะมีให้กดอยู่
พี่ขวัญคือจอยสุดเคยร้องเพลงปากกามาโอมให้พี่ฟังไหม
อย่าให้ร้องนะ อย่าให้คิวร้องตอนนี้นะปิวนะ
ไม่กล้าร้องหรอก พี่จุ๋มคืองับทันนี่มัน TikTok คนดัง
ตลกมาก
ไหนดูลูกหมาสิอ่ะ
แล้วคิวเป็นไรกลัวลูกหมาไม่ยอมขึ้นมาดู
ตัวเป็นอยากดู ตอบ
ก็ฉันเขาให้ฉันดูในไลน์เป็นไอ้ในโทรมาวิดีโอคอลมาแล้ววะ
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันนั่นแหละ
แสดง
ก็ฉันไม่ได้ชอบหมาขนาดนั้นน่ะ
ขอดูทำไม
พี่เพชรได้แหวกหน้าผากไหมคะ อันนี้คำถามลึกเกินไปเดี๋ยวต้องไปถามพี่เพชรก่อนแล้วค่ะ
ใคร
ช่วงเชื่อแล้วว่าช่วงนี้ชอบเบะปากกัน ก็ในรายการนางร้ายให้แรงก็ พี่บุ๋มช็อตไมค์อะไรก็
กลับกล้องไงวะ
พี่จุ๋มบอกว่าไอคิวชอบเอาเพลงติดหูมาร้องข้างหู พี่จุ๋มติดจนแท็กมุกลงไป ซิวไปทำเพลงไป
แล้วฉันร้องเพลงเนี้ยแล้วเหมือนพี่เก่งเขาเคยปัด TikTok ผ่านหูใช่ปะ
พี่เก่งจะเต้นแล้วอ่ะวันเนี้ย
เขาก็บอก พี่ไม่เกาะเมื่อวานนี้พี่พี่บุ๋มโทรมาคิวร้องเพลงอะไรนะพี่คุณแล้วพี่คุณแล้ว แล้วเจ้าหนึ่งนางขำนะบอกว่า บุ๋มบอกคิวหยุดร้องมันทำให้พี่คีย์รหัสไม่ได้พี่เสียสมาธิ
โอ้ยทำไมมัน
อุ้ย
เอ้ย
เออมันน่ารักพอเมื่อกี้น่าจะขึ้นไปเล่น
น่ารักมาก
ตื่นหมดเลยอ่ะ
หนูกำลังนอนกันสบายสบายเลยนะ
แอะ
ยาย
แอะ ไม่เอาไอ้เชฟ ไอ้เชฟไอ้เชฟไอ้เชฟ น้องตรงนี้มันเปียกลูกโอ๊ยตัวเปียกหมดเลย
ทำไมไม่เข้าไปนอนในนั่นกันน่ะ
อะไร ตัวเปียกหมดเลยอ่ะ เอ้าเดี๋ยวหนูก็ป่วยหรอก เปียกหมดเลย
เอา
น่ารักกองทัพลำไย
เอ้าทำไงอ่ะเอาไดร์เป่าได้ปะ
เป่าลมเย็นน่ะ เปียกเยอะหรอก็เยอะอยู่
เยอะ น้ำมันนอนตรงน้ำก็เปียกอะดิ
อ้าวแล้วตัวอื่นน่ะเออทำไมไม่ไปนอนในที่นอนกัน
อันนี้ ไปเป่า
มานี่ไปเป่า
โอ้ยเปียกเยอะ ช่ำ เปียกช่ำ โอ๊ยโอ๊ย มันใช่เรื่อง
วาย วายวายโดนไปเป่าวาย
อี พี่เล แล้วมันจะลองไหมเนี่ย
ปกติพี่กบตื่นเช้าไหมคะพอดีดูไลฟ์ไม่ค่อยทัน
วุ่นวายเลย มันจะลองปะ ไม่ลองว่ะ ลมเย็นไม่น่ากลัวมาก แล้วคือต้องลุกมาเป่าหมาตอนตีสองนึกออกปะ
สุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่ไหมล่ะ
ปกติคือขี้เกียจตื่นเช้า
น้องอายุถึงเดือนเนี่ยปล่อยเลยมีใครจะเอาไหมจองเลยจองได้เลยนะ
เดือนแล้วค่ะ
<coughs> จองได้เลยนะเนี่ย
จองได้เลย ตัวสีดำจองได้เลยสองตัว
จริง
เป็นผู้ชาย
จองเลย
อะไรนะ
เหมือนโดนกาไดสันจากเขา
<laughs> เหมือนโดนป้ายยาจากไดสันจะประกันปอกคนมาสรุปเปียกหมดทุกตัว คืนนี้ไม่ต้องนอนถ้าเปียกหมดทุกตัว
แอร์
ไม่แล้วตัวนี้เขามีปานที่หน้าด้วยนะ เขาจะมีขีดขีดที่หน้าเห็นนะเท
เออว่ะ
เทอะล่ะ
ใส่โคตรดื้อ
ห้าหมื่นเก้าอ่ะถูกนะ
ใครเปิดไฟอีกแล้วเพิ่งปิด